ไม่ต้องเก็บเงินหลักหมื่นมาจ่ายค่าเช่า เพราะห้องนี้ผ่อนเบาแค่หลักพัน ถ้าใครกำลังมองหาคอนโดสองห้องนอนผ่อนถูกแนะนำที่นี่เลย โครงการบดินทร์สวีทโฮมห้องใหญ่ใจป๋าผ่อนเบา ถ้าใครยังเช่าอยู่แอบกระซิบลองมาดูห้องนี้ดูก่อนได้นะ บอกเลยเจ้าของห้องนี้เขาใจดี แถมเฟอร์นิเจอร์เปลี่ยนพื้นให้ฟรีทั้งห้อง แถมติดแอร์ให้อีกสองตัวด้วยนะ ฟรีเฟอร์ฟรีแอร์ห้องใหญ่ขนาดนี้ ไม่อยากจะเชื่อว่าราคาก็ดีผ่อนเบามาก ถ้าอยู่กันสองคนผ่อนเริ่มต้นแค่คนละ สี่พัน กว่าบาทเอง บอกเลยห้องสวยขนาดนี้ถ้าปล่อยเช่าทั้งทีเป็นหมื่นนะจ๊ะ ทำนายได้เลยว่าใครได้เป็นเจ้าของห้องนี้อนาคตดีแน่นอน อยู่เองก็คุ้มลงทุนก็ดี ปล่อยเช่าก็ได้ราคาดีกำไรเห็นเห็นเหมาะกับคนทุก gen จริงๆอะดูสิก็พื้นที่เยอะขนาดนี้ถึง สี่สิบเจ็ด ตารางเมตร กว้างจนจะทำกิจกรรมมุมไหนก็ไม่อึดอัด ถ้าอยากดูห้องจริงก็ทักมาได้เลยนะ พิกัดทาวน์อินทาวน์ใกล้เลียบด่วนรามอินทราใกล้เซ็นทรัลอีสต์วิลล์แค่ สิบ นาที ถูกใจสายช็อปแน่นอน